สวัสดีค่ะ คุณพ่อชื่อหยังค่ะ
ชื่อพ่อบุญครับ นามสกุลเสื้อกลาง อยู่บ้านเลขที่ 88 บ้านดอกนาแซง อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ
อายุเท่าไหร่ค่ะปีนี้ค่ะ
อายุได้64 ปี
อันคุณพ่อสุขภาพเป็นจั่งใดค่ะ เป็นจั่งใดมาค่ะ
แต่ก่อนเป็นเจ็บ หลัง เจ็บเอว
อืม
ลงมาหากระโพก
อืม
ลงมาหาขา ไปใส่บ่ได้ นอนอยู่เป ปวดหลาย ก็เลยไปหาหมอ หมอทหารฉีดยาให้ ฉีดยา2 เข็ม ฉีดมาแล้วก็ยังปวดคือเก่า ก็เลยไปนวดบัดนี้ ไปนวดอยู่อำเภอเมืองบึงกาฬ นวดมาแล้วก็ยังปวดคือเก่า เสร็จแล้วก็เลย
คุณหมอบอกว่าเป็นหยังค่ะ ไปตอนไปหาคุณหมออะค่ะ
คุณหมอว่ากระดูกทับเส้นครับ
อ๋อ กระดูกทับเส้น เป็นมาแต่โดนไปคะนี่
เป็นประมาณได้เดือนหนึ่ง
ได้เดือนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ทรมานบ่ค่ะตอนเป็น
ทรมาน ไปก็ปวด นั่งอยู่ก็ปวด
นั่งก็ปวด
นั่งก็ปวด
เฮ็ดหยังก็ปวดบ่ค่ะ
เฮ็ดหยังก็ปวด ไปใส่บ่ได้
คือสิเป็นตาทรมานเนาะ
ครับ
แล้วตอนนี้เป็นจั่งใดค่ะคุณพ่อ
ตอนนี้เรา ได้อาหารเสริม
อ่า อาหารเสริมวียอนเซ่
วียอนเซ่
ของบริษัท Yusuk ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วเป็นจั่งใดค่ะ กินจั่งใดค่ะ
บ้านนี้กินได้ประมาณ9 มื้อ 10 มื้อ มันก็เลย เซาปวดมาบ้านี้
9 มื้อ 10 มื้อ
ครับ9 มื้อ
อืม
10 มื้อกินทั้ง เอียงก็ กินอันมันมีข้าวเอียงก็
อ๋อ กินข้าว Yusuk นำค่ะข้าววิตามินค่ะ
ครับข้าวสุก นั่นแหละ มันก็เลย
กินคู่กันแม่นบ่ค่ะ
กินคู่กัน
โอ้
มันก็เลยหายมานะ
อืม
นั่นแหละ
หลังจากนั้นบ่ปวดอีกบ่ค่ะ
บ่ปวดก็เดินไปหางัวหาควายได้
โอ
นั่นแห้ละ
กระปุกเดียวนี่นะค่ะ
กระปุกเดียวกินบ่เบิด
อืม กินบ่ทันได้เบิด
ครับ
ยังกินต่อเนื่องอยู่เนาะค่ะเนาะบัดนี้กินต่อเนื่องเนาะ
ยังกินต่อเนื่อง นั่นแหละ
อ๋อ อันคลิปนี้ เอาไปออกสื่อแต่ละสื่อได้บ่ค่ะนี่ค่ะ
ได้ครับ
อืม คุณพ่ออนุญาตอยู่เนาะ
ครับ
โอ้ ดีใจนำเด้อค่ะ คุณพ่อค่ะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณนั่นผู้มาแนะนำเนาะผู้ใดก็มาแนะนำค่ะ
ครับ ครับ ป้าครับป้าจริงครับ
มาจิวอ๋อ คุณแม่พุษดีเนาะค่ะคุณแม่พุษดีเนาะ
ครับ ครับ
ขอบคุณคุณแม่พุษดีที่ให้หูจักอาหารเสริมวิยอนเซ่ค่ะ
ครับ
เฮ็ดให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ